นี่นะคะ เราถึงแล้วนะคะ ฝนหยุดตกพอดีค่ะ นี่เมืองมโนราชาวพัทลุงนะคะ เราจะไปกันที่ทะเลน้อยนะคะ เพื่อไปดูควายดำน้ำนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ขึ้นสะพานแล้วค่ะ
สวยมากเลยค่ะ ถ้าเดี๋ยวเราจะลงไปให้ดู
นี่ เดี๋ยวพาไปชมนะคะเพื่อนๆ
จะเป็นร้านจำหน่ายกระโหลกวายนะคะ ร้านชื่อ
นี่
องศาร้านชื่อควายน้ำทะเลน้อย
เนี่ย ถ้าเพื่อนๆสนใจก็มีจำหน่ายเนาะ ราคาเท่าไหร่องศา เริ่มต้นที่หนึ่งพันบาทเนาะ
แล้วก็กระโหลกเล็กก็หนึ่งพันส่วนกระโหลกใหญ่แบบใหญ่มากๆก็จะ
ค่ะ
สองพัน
สองพัน
อืม
ร้านร้านชื่ออะไรนะ
นี่ร้านร้านนี้อยู่อยู่ที่ทะเลน้อยนะคะ ทางไปทะเลน้อยค่ะ พัทลุงค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อเนาะ ไปดูควายดำน้ำกันต่อ
ร้านชื่ออะไรครับ วายน้ำทะเลน้อยนะครับ
อ่า
ติดต่อพี่คนนั้นได้นะคะ ติดต่อได้
มันเป็นคลองที่แบบเขาใช้ยกยอ
อ๋อพ่อเลยบอกว่าคลองนี้เป็นแบบสำหรับให้ชาวบ้านมาแบบยกยอนะคะ นี่นะคะ
ยกยอคืออะไรคะโรงเรียน
ที่เป็นอันอันโตๆอ่ะ
อืมเอา
ดูเดี๋ยวพ่อเลยพาไปดู
ไปกันต่อเลย นู่นนะคะ ที่เราเห็นนู่นนะคะ ทะเลน้อยนะคะ กว้างมากเลยค่ะ
กว้างมากๆเลยค่ะ
วิวสวยมากเลยเนาะ
มันก็ต้องกว้างอยู่แล้วสิแม่โอ
นู่นนะ
มันเป็นทะเลนี่นา
ใช่เป็น
มันเป็นทะเลน้ำจืดนะองศาเนี่ย
มันเป็นทะเลน้อยแต่มันไม่ได้น้อยนะคะ มันกว้างอย่างกับทะเลจริงๆเลยนะคะ
ใหญ่เหมือนทะเลมาก
ใช่
นู่นนู่นควายอยู่นู่น
เลยค่ะ
เป็นวิวภูเขาสวยด้วยค่ะทุกคน
ควายดำนะ หนูว่ามันน่าจะมีอีกนะคะ
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านวิวยอนะคะ พัทลุงนะคะ นี่ เดี๋ยวสั่งอาหารก่อนเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆร้านค่ะ แม่โอจะให้ดูเมนูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปดู
เราขอดูหน่อย
บรรยากาศรอบๆร้านกันนะคะ
เราอะไรดี
เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ
กุ้ง อยากกินกุ้ง
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ตรงทะเลน้อยพัทลุงนะคะ ฝนตกค่ะทุกคน ก็เลยพาเด็กๆมาแวะทานข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านนี้ค่ะ สีปากปลาพัทลุงนะคะ นี่บรรยากาศที่หน้าร้านนะคะ สวยมากเลยนี่นะคะ ยอนะคะ ยอที่พัทลุงนะคะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ แถวนี้ก็คือเขาจะทำการประมงโดยการยกยอหา หาปลาหาสัตว์กันนะคะ หาสัตว์น้ำมานะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคนนี่แม่โอพาไปใกล้ๆกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะ ทานข้าวแล้วก็ดูวิวยกยอนะคะ ชมวิวยอนะคะ จริงๆแม่โออยากนั่งเรือไปดูยอใกล้ๆตอนที่เขายกยอหาปลากันด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ฝนตกนะคะ แล้ววันนี้เราก็ออกมาเที่ยงแล้วค่ะ ฝนตกด้วย ก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิวแบบนี้กันก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือมองกลับไปเข้าไปในร้านนะคะ องศานั่งข้างในค่ะ แม่โอไม่ได้ให้ออกมานะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเป็นหวัดค่ะ ก็อันนี้คือบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆร้านค่ะทุกคน เป็นไงคะ สวยไหมคะ เป็นการทำประมงแบบบ้านๆนะคะ ยกยอหาปลากันค่ะ สวยงามค่ะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวแม่โอพาไปดูอีกด้านหนึ่งด้วยนะคะ นี่ด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กลางคืนก็น่าจะสวยมากกว่านี้นะคะ ทุกคน น่าจะเป็นวิวอีกวิวหนึ่งนะคะ เย็นๆนะคะ ก่อนมืดอย่างนี้ค่ะ แต่ตอนนี้คือฝนตกปล่อยๆนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศสวยงามค่ะ ท่ามกลางฝนตกนะคะ แต่ก็เริ่มมีแดดออกนะคะ ตอนนี้เริ่มมีแดดออกนะคะ ทุกคน
ว้าว
นี่นะคะ
มันแค่แป๊บเดียวเองนะ นี่น้ำส้มปั่นของสาเหรอ
อาหารเริ่มมาแล้วค่ะนี่นะคะ ใบเหลียงผัดไข่นะคะยำวุ้นเส้นแบบเผ็ดน้อยนะคะเด็กจะได้กินได้ด้วยค่ะ
ไม่ใส่ไข่ไม่ใส่ไข่ตอนใบล่านต้นล่านนู่นนั่นอ่ะ ซึ่งตอนนี้เตี้ย
แล้วก็นี่นะคะ จะช้อนส้อมเขาจะห่อผ้ามาให้แบบนี้นะคะ สะอาดดีค่ะ ดูสะอาดน่าทานนะคะ
อ๋อมันจะอ๋อจากกนะเนาะ
องศาตักข้าวเลยนะ
นี่ค่ะ ข้างในก็เป็นช้อนส้อมแบบนี้นะคะ
เอาเอามาใส่จานฉันอร่อยดิ
นี่องศากับพ่อเลนะคะ
อืมน้องตาก็ใส่
พร้อมพร้อมกินยังลูก อร่อยไหมลูกน้ำส้ม
อืม องศาองศาหิวแล้ว
สุดยอด กินเลย หิวแล้วก็กินเลยลูก
อร่อยมากเลย เหมือนปลาอยู่ในปลา ร้อนมากเลยอะ
อ่าเปิดให้ดูหน่อยองศาเปิดให้แม่โอดูหน่อยลูก
ไม่ร้อน
พ่อเลเปิดให้ดูหน่อยครับ
มันเป็นมันเป็นหม้อนี่
นี่ อันนี้เป็นแกงส้มปลากดเหรอคะ ใช่ไหม
แกงส้มปรากฏ
นี่
แม่น้ำนี่เลยเนี่ยคลองนี้เลยเนี่ย
แกงส้มปลากดแม่น้ำนะคะ น่ากินค่ะ มีผัดผัก มียำนะคะ เหลือปลาทอดเนาะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายของเด็กๆค่ะ
อ่า
นี่ องศาดูดน้ำอยู่เลยนะคะ อืม
อร่อย
เดี๋ยวไปดูวิวยอกันต่อ
นี่ นี่ แกงส้มอันนี้ ลูกเขาคันอ่ะ
ไหน
นี่ มันเป็นลูกไม้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อนี่นี่แกงส้มใส่ลูกเถาคันด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใครที่ไม่เคยเห็นนะคะ
นี่
นี่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนพ่อเลยเขาจะเก็บแบบสดๆมาให้ดูค่ะ
เขาจะตีบุบุแล้วแกง
ลูกเถาคันที่ใส่ในแกงส้มเป็นยังไงนะคะ วันนี้ดูแบบที่เขาแกงส้มมาแล้วก่อนนะคะทุกคน
อืม
เห็นกับข้าวแล้วก็หิวค่ะ เดี๋ยวขอตัวชิมกับข้าวก่อนนะคะ ระหว่างรอเฟรนช์ฟรายกับปลาทอดของเด็กๆนะคะ น้ำตาลอร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
อืม กินเยอะๆเลย
ร้อนต่อ
จ๋า ค่อยๆกินนะลูกไม่ต้องรีบกิน โอเค ระหว่างรอเฟรนช์ฟรายปลาทอดก็ทานกับข้าวอื่นไปพลางๆนะคะ น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะที่นี่ค่ะ อร่อยด้วย นี่นะคะเพื่อนๆ อาหารมาครบแล้วค่ะ ปลาทอดกับเฟรนช์ฟรายของเด็กๆก็มาแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะนี่
อืมเออ
ในส่วนของปลาทอดขมิ้นนั้น เนื้อเหลืองน่าทานเหลือข้าวสวยร้อนๆน้ำจิ้มเด็ดๆแบบนี้นะคะ อือหือนู่นน่ากินมากเลยค่ะ
กินด้วย
นู่นองศาเอาเฟรนช์ฟรายไปแล้วนะคะ อืมรออดใจรอไม่ไหวเลยเหรอลูก
อืมก็
อืม เอาแมสออกก่อนก็ได้ลูก
ไม่ถ่ายรูปตัวนี้มันก็ไม่ทันแล้วแหละ
อืม ใช่ นี่ น้ำตาลกินยำวุ้นเส้นได้ด้วยนะคะ น้ำตาล น้ำตาลกินเผ็ดได้นิดหน่อยแล้วนะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กคนนี้นะคะ เก่งที่สุดเลยคนนี้ อืม นี่ค่ะ อาหารน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ บรรยากาศก็สวยงามด้วย นี่ บรรยากาศจากโต๊ะอาหารนะคะ มองไปที่ยอนะคะ นี่นี่ไม่โอค่ะ นี่ค่ะ มองไปก็วิวนี้เลยนะคะ ปึ๊บ นี่ค่ะ เป็นไงคะทุกคน
แม่เคยหนู
อืม โอเค
แคนตาลูป
เออเป็นแบบ
น่าทานมากเลย นี่แม่โอชอบมากเลยค่ะ นี่ปลาทอดขมิ้นค่ะ
หนูก็ชอบ
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้นะคะ
หนูก็ชอบ
อร่อยสุดๆ โอเค เดี๋ยวขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ ทุกท่านนะคะ พอเลยรสชาติอาหารเป็นไง
แกงนี่อร่อย
อืม ยำก็อร่อย เฟรนช์ฟรายก็อร่อยใช่ไหมลูก
ยัง
อืม
อร่อยตัวองศาไม่กินข้าว
ก็เลยอยากได้ดัดชู่ รู้ได้ไงคะกินแบบอะไร
องศากินปลาทอดนะคะ อร่อยมาก ปลาทอดขมิ้นองศาแบบชอบมากยกนิ้วให้เลยนะคะ เยี่ยมเลยนั่นอะตุ้ยอะตุ้ยเลยนะคะ ปลาทอดขมิ้นนะคะ เด็กๆกินดีค่ะ เป็นปลาทอดสมุนไพรเนาะ
อ๋อ
ย่อยง่ายแล้วก็ หอมอร่อยมากค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ สีปากปลาพัทลุงนะคะ นี่ค่ะ แหล่งยกยอนะคะ นี่ตอนนี้แดดก็ออกนะคะ จากที่ฝนหยุด ฝนหยุดตกไปสักพักนะคะ ตอนนี้แดดแจ้งเลยค่ะ แดดแจ้งแดดจ้ามากเลยค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวแม่โอจะถ่ายให้ดูตรงที่เขายกยอกันใกล้ๆนะคะ พาไปดูวิวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิวกันอีกทีนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานไม้ตรงนี้นะคะ ไปดู วิวยกยอ แห่งทะเลน้อยพัทลุงกันนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นไงคะทุกคน ฟ้าใสๆนะคะ ทุกคนสวยมากเลย เห็นยออยู่ไกลริบๆเลยนะคะ แบบ ยอเป็น หลายสิบอันนะคะ ถ้าแบบมองไปไกลๆน่าจะเป็นร้อยค่ะ อืม องศานี่เป็นไง ยอเยอะไหมลูก
เยอะ
เยี่ยมไหม
ที่นี่คือที่ที่มีเยอะเยอะที่สุดที่สาเคยเห็นเลย
ใช
ร้อน่แล้วนี่ก็คือที่ที่ร้อนที่สุดที่สาเคย
ยอเยอะมากเลย น้ำตาลเคยเห็นยอเยอะแบบนี้ไหมลูก
ไม่เคยเห็นค่ะ
ใช่ นี่นะคะ แบบมองไปไกลๆนะคะ สุดลูกหูลูกตาเลย ถ้าเป็นตอนเช้าๆค่ะ ก็จะมีเรือนะคะ ออกไปยกยอกันกลางทะเลน้อยนู่นนะคะ กลางทะเลนู่นเลย ก็จะเป็นอีกวิวนึงนะคะ แต่วันนี้เรามาชมวิวยอจาก จากฝั่งค่ะ จากฝั่งร้านอาหารเนาะอืมค่ะ นี่เยี่ยมไปเลยค่ะทุกคน ครับ เอาอยู่ตรงนั้นกันแล้วเหรอ เดี๋ยวแม่โอถ่ายภาพนิ่งหน่อย เด็กๆมานี่แม่โอถ่ายภาพนิ่งให้มาเร็ว
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้ด้วยมาละ
ทำแต่ เอาตรงนั้น
เชิญครับ แม่โอถ่ายรูปให้มาลูกมา องศามาหาแม่ลูก นี่นะคะ สวยค่ะทุกคน นี่ วิวสวยๆนะคะ ยืนณจุดนี้นะคะ จะเห็นวิวเป็นร้อย จะเห็นยอเป็นร้อยเลยค่ะ นี่นะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากค่ะ กลับกันแล้วเหรอ
เออ
ไปแล้ว
กลับแล้วองศาบอกกลับแล้ว
อ้าว
เห็นปลาไหม
ไปลูกกลับลูก
อะไร ปลาปลา